เป็นบุตรของคุณปู่ตีคุณย่าปิ่นเย็นหนึ่ง มีพี่น้องร่วมบิดามารดา รวมสองคน หนึ่ง นายปรีชาเย็นหนึ่งผู้วายชน สองนายสุนทรเย็นหนึ่ง คุณพ่อ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านของรัฐอ้อมใหญ่ อาชีพรับจ้างทั่วไป นะครับสมรสกับ คุณแม่สายทองเย็นหนึ่งมีธิดารวมสองคน หนึ่งนางสาวยุพาพันธ์เย็นหนึ่ง สองนางสาวธนวรรณเย็นหนึ่ง คุณพ่อปรีชาท่านเป็นคนใจดีรักครอบครัวรักพี่
แต่ทำบุญทีละหมื่นนะ
น้องและก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนขยันซื่อสัตย์อดทน
อืม ลุงชา อะไรเมื่อปีก่อนนู้นข้ามไปปอท ตังหล่นไปสามหมื่น
ในการประกอบสัมมาอาชีพอบรมเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี
หายทุกปี บอกไปนี่บอกไปพบบอก
ลุงชานี่นะ
เออไป
ท่านเริ่มมีอาการป่วยแค่เมื่อวันอาทิตย์ที่
เติมน้ำมันทำบุญไปสามหมื่น
สิบสี่ธันวาคม
ว่าทำทุกปี
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดนโดนลูกห้องก็โดน
และรักษาตัวอยู่ณ
พี่ดาวก็โดน พี่ดาวโดนไปสองหมื่น
โรงพยาบาลมหาชัยสองและท่านก็จากไปอย่างสงบเมื่อวันอังคารที่
จังไร
สิบหกธันวาคมพุทธศักราช
มาอย่างหงไปอย่างหมาสันดาน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาทีสิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกๆหลานๆและญาติๆ อกุศลกรรมใดนะครับที่คุณพ่อได้เคยสร้างเอาไว้
เฮ้ย
อืม ไปกันเนาะ
ไปยืนข้างรถอะไร
ผมก็จะจะไปไหว้ท้าวเทพสุวรรณอยู่ข้างในนะ
อืม
ใช่
ผู้ใหญ่ไปอันนี้
อืมนี่ไง
ใช่ ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวหลงเดี๋ยวไอ้พวกนี้กลับก่อน แกจะอยู่ข้างหน้า
<laughs> ไปเข้าไปนี่ไหม
ไปยัง
ไว
โอ้เดี๋ยวไปไหวแล้วหูติไปบ่ไปน้ำกันบ่
เออ ไปแป๊บเดียว
ไปไป
ยังไง
แกมา
ข้าก็มีมอไซค์ข้าขี่มาดิ
แล้วไฟแกมากับใคร
คนเดียวจ้ะ
แล้วมาคนเดียวแล้วฉันเห็นใครเดินตามหลังแกอยู่
สงสัยต้องลุงชามั้ง
เอ้ยลุงชาเอ้ยไปหาตะไฟแล้วตะไฟสุดแก
มารถอะไรอ่ะ
มอไซค์ ก็จอดข้างรถแกแหละ
เฮ้ย
สะดวก
อายายไก่ได้ยินว่าแกจะกลับก่อนไม่ใช่เหรอ แกเดินหา
ไปไหว้ไปไหว้นี้กับผมเปล่า
แว่นก็ตะไฟไป
ท้าวเวสสุวรรณน่ะ
อยู่ไหน
ข้างในอ่ะ ขอ โชคขอลาภกับท่าน
ไปแม่
แล้วพวกนี้เขาจะไปปะ
เดี๋ยวจะไปแล้วก็สิไปเนี่ย
ไปไหว้ปู่เวท
บอกไปไหว้ปู่
ฮะ ผู้ใดเสียว
อยู่ตรงไหน
เนี่ยเขาลงเลี้ยวซ้ายลงไปเนี่ย
แกจะไปไหนแกจะไปหาน้ำหมานั่นน่ะ
ไกล นี่นี่เสานี่เห็นไหมเนี่ย
ว่า ฉันอยากจะอยู่ของมัน ผู้ใดเป่าไปก้อนลูก หมาจะควักโลกมันตรงข้ามโลก มันจังหวัด ชีวิตมันไม่มีรสชาติ
ไปห้ามเขย่านะ
ทำไมอ่ะ
พี่หมาห้ามเขย่าติ้วนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหมาจะกัดเราไหมเนี่ย กัดลูก
กระดอก
เออกัดมันก่อนไปแล้ว มือเต็มอยู่นี่โยมันสวบเถอะ ที่เราไปไปว่าเพื่อนแบบตอนท้องที่มีแม่ท้องลูกแม่ได้ใจไปท้อง หกเจ็ดเดือน แต่ลงก็ว่าป้าไปมองนี่มันจังอย่างนี้มันจังอย่างนี้เนี่ย หมามาเป็นฟูงเล็ก
แม่น้ำท่าจีนครับ